คือวันนี้ซื้อของตกแต่งบ้านมาอีกแล้ว แล้วก็ ซื้อมาทำไมก่อน ซื้อมาทำไมก่อน ตอนที่เราซื้ออ่ะ คืออยากจะบอกว่า เราคิดแค่ว่ามันเป็นพ็อป ซื้อมาเป็นพ็อป พ็อปถ่ายรูปใดๆเลย ซึ่งทุกคนทายซื้อมันคืออะไร สีชมพูด้วย ทุกคนมันคือ ลูกโป่ง ลูกโป่งที่แบบว่า เคยเห็นที่เขาจัดงานกันปะ จัดที่แบบว่า Happy Birthday to you อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีลูกโป่ง มี ตัวอักษรเลขวันเกิดเป็นตัวอักษร Happy Birthday to บุมบีมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีรูปหัวใจอะไรเงี้ย ทุกคน ฉันซื้อมา เพื่ออะไรก่อน ซื้อมา แต่ก็สวยนะ เอาจริง แต่ถามว่าซื้อมาทำไม ก็คอนเซปต์ของช่องเลย ซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก อยากได้อะไรก็ซื้อ อ่ะทุกคนก็ถ้าใครอยากซื้อตามเดี๋ยวแปะพิกัดเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ตามไปซื้อกันได้ อู้แต่มันสวยนะ